ไอ้ไข่ห้ามโดนน้ำจริงหรือไม่ ในเรื่องวัตถุมงคลที่เป็นกระแสที่สุดตอนนี้ก็หนีไม่พ้นไอ้ไข่ ก็ถือว่าเป็นสายยานกุมารเทพที่บารมีเต็มที่สุด จะเห็นได้ว่ามีคนไปจุดประทัดแก้บนกันที่วัดตลอดเวลา ซึ่งจากคลิปที่แล้วทำไมต้องไอ้ไข่วัดเจดีย์ เพราะว่าตอนนี้หลายวัดทำออกมาเยอะมาก แล้วก็มีกระแสดราม่ากันด้วยว่าทางวัดเจดีย์เองก็ได้จดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อวัตถุมงคลไอ้ไข่ที่ออกที่วัดอื่น อาจจะทำให้ราคาตกได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็แนะนำว่าให้เก็บไอ้ไข่ของวัดเจดีย์กันไว้นะครับ เพราะต่อไปก็มีแนวโน้มว่าราคาก็จะสูงขึ้นอีก และอีกเหตุผลที่สำคัญก็คือตำนานไอ้ไข่เกิดขึ้นที่วัดเจดีย์ซึ่งในตำนานไอ้ไข่ได้จมน้ำเสียชีวิต ก็เลยมีที่กล่าวอ้างถึงข้อห้ามกันว่าไอ้ไข่ห้ามโดนน้ำ ตรงนี้ก็เกี่ยวกับความเชื่อความสบายใจ แต่ที่ผมจะมาแนะนำมาบอกในคลิปนี้ก็คือ จริงๆแล้วไอ้ไข่สามารถโดนน้ำได้นะครับ ถ้าหากเป็นการล้างมือ หรือแม้แต่เหรียญที่ห้อยคอ ถ้ามีคราบสกปรกก็สามารถถอดนำมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ไอ้ไข่จริงๆแล้วก็ถือเป็นกุมารเทพที่มีบุญญาฤทธิ์ โดนน้ำแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่ไม่ควรก็คือการที่นำลงไปแช่ในอ่างน้ำหรือว่าใส่ลงไปว่ายน้ำในสระ ก็ถือว่าได้เป็นการระลึกนึกถึงไอ้ไข่ด้วย ซึ่งก็จะเป็นจุดสำคัญของการบูชาวัตถุมงคล เพราะการระลึกนึกถึงด้วยความศรัทธานี้ ก็จะเป็นเหมือนการเชื่อมกระแสจิตให้เรารับบารมีได้ เพราะบางทีการที่เราบูชาสิ่งใดแล้วไม่เห็นผล ขอพรแล้วไม่ได้ ยังไม่เกิดปาฏิหาริย์อะไร สาเหตุใหญ่ๆ ก็จะมาจากสองข้อ ก็คือการที่เราขาดความระลึกนึกถึงด้วยความศรัทธานี่เอง และอีกเหตุผลก็คือการที่ตัวเรายังอาจจะขาดบารมีอยู่ ยังไม่ถึงวาระที่บุญหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผล เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เหมือนอย่างที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้เทศเอาไว้ว่า เมื่อบุญบารมีเรายังไม่ถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้าดินก็ช่วยเราไม่ได้ แต่เมื่อถึงเวลาเมื่ออะไรที่มันจะได้ ฟ้าดินก็ห้ามไม่อยู่ ดังนั้นนอกจากเราจะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้ว ก็อย่าลืมสร้างฐานบุญบารมีให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ ด้วยการทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ภาวนาตามโอกาส เพราะเมื่อเวลาเรามีบารมีไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเรายังขาดอยู่ แล้วไปขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกื้อหนุน ตรงนี้ก็อาจจะเกิดความสำเร็จได้ ถ้าบารมีเรายังขาดอยู่ไม่มากนะครับ เพราะเมื่อถ้าหากตัวเรามีบารมี สร้างบุญกุศลเรื่อยๆ เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็จะได้อนุโมทนากับเรา และประทานพรเกื้อหนุนเราให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันกับเรื่องราวดีๆ ที่ผมจะได้นำมาเสนอในครั้งต่อไป กด Subscribe ไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ